ศูนย์รับสร้างบ้านไอคอนโฮมดีไซน์สวัสดีครับวันนี้ก่อนนี้คนดีคนเดิมนะครับผมก็มาอยู่กันที่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผมวันนี้เราก็ส่งมอบกันไปอีกหนึ่งหลังนะครับผมกับบ้านหลังสวยๆนะครับผม2ชั้นสไตล์โมเดิร์นนะครับผมและหลังนี้พิเศษเลยนะครับเพราะว่าเราเปิดเป็นทั้งในส่วนของเป็นบ้านพักอาศัยและยังมีในส่วนของร้านทองอยู่ในที่เดียวกันด้วยนะครับสำหรับหลังนี้ก็จะพิเศษกว่าหลังที่ผ่านมานะครับผมและที่สำคัญวันนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับทางเจ้าของบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอบถามความรู้สึกกันนิดนึงนะครับผมว่ามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับผมที่เลือกใช้ศูนย์รับสร้างบ้านไอคอนโฮมดีไซน์ของเรานะครับแต่ว่าก่อนอื่นอยากขออนุญาตนะครับผมแนะนำตัวก่อนได้เลยครับ
ผม พีรพลเมืองมุสิตครับเป็นเจ้าของบ้านครับผม
ครับผม
ครับ
หนูนางสาวจติพลหมอนคงค่ะเป็นแฟน
ครับผม ชื่อเล่นก็ได้ครับ
ชื่อปิ่นค่ะ
ครับผม
ชื่อตาลครับผม
แล้วก็คุณตาลนะครับผมวันนี้ก็
ใช่
รู้สึกเป็นเกียรตินะครับผมเพราะว่าวันนี้ก็เปิดร้านวันแรกด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็ได้ไอคอนโฮมก็ได้โอกาสนะครับผมมาในวันนี้วันแรกเลยประเดิมเปิดร้านด้วยนะครับผมและที่สำคัญบ้านหลังนี้สวยมากๆเลยนะครับผลงานที่ออกมาเนาะก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับว่ารู้จักกับศูนย์รับสร้างบ้านไอคอนโฮมอย่างไรบ้างครับ
ก็ไป search นะครับผม search แล้วก็หลายบริษัทเลย
ครับผม
แล้วก็มีอยู่ประมาณสองสามที่แล้วก็ไป คล้ายๆไปด
ดูเปรียบเทียบการศึกษาข้อมูลนะครับผมหรือว่ามี
ู อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มีการสอบถามทาง ลูกค้าท่านอื่นบ้างไหมครับหรือว่าศึกษาจากทางนี้อย่างเดียวแล้วก็มีการทักแชทคุยเลย
อ่า อ่าไม่มีเลยครับตอนแรกไม่ค่อยมีเลยแถวนี้แล้วก็แบบ
อ๋อ
จากวิศวกรที่มาดูหน้างานก็คือดีที่สุดก็คือก็เลยตัดสินใจครับผม
อ๋อก็คือได้คุยรายละเอียดกับน้องที่ลงพื้นที่แล้วก็
ครับผม
ไว้ใจกับศูนย์รับสร้างบ้านไอคอนโฮมดีไซน์ของเราก็เลยเลือกใช้บริการแล้วก็เข้าสู่กระบวนการก่อสร้างร่างแบบ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมเพราะว่าที่ดินตรงนี้ก็คือเป็นทำเลที่ค่อนข้างดีเพราะอยู่ติดถนนใหญ่แล้วก็สามารถเปิดเป็นร้านทองเพราะว่าลูกค้าก็คือประกอบธุรกิจร้านทองอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ครับผมและที่สำคัญวันนี้ก็เลยเลือกใช้ในส่วนของศูนย์รับสร้างบ้านไอคอนโฮมดีไซน์ของเราเพราะว่าดูมาจากในส่วนของเพจ
ครับผม
Facebook ต่างๆนะครับผมหรือสื่อแล้วก็ได้ดูผลงานการก่อสร้างแล้วก็ไว้ใจก็เลยเลือกใช้
อ่าใช่ครับผม ใช่ใช่
ศูนย์รับสร้างบ้านไอคอนโฮมดีไซน์ นะครับผมและก็ในส่วนของบ้านหลังนี้หลังจากที่เสร็จแล้วอะครับรู้สึกยังไงบ้างครับภูมิใจพอใจกับในส่วนของผลงานมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็พอใจมากครับ
ครับผมก็คือออกมาตอบโจทย์ตามความต้องการของลูกค้าฟังก์ชันการใช้งานก็คือครบถ้วน
อ่าตอบโจทย์ครับผมได้ ครบครันครับผม
ครับผมอยากจะสอบถามนิดนึงครับว่าบ้านหลังนี้อะครับมีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับผม
มีสองห้องนอนสองห้องน้ำครับ
ครับผมห้องนอนก็จะอยู่เป็นชั้น2ใช่ไหมครับด้านล่างก็จะมีในส่วนของเป็นห้องนั่งเล่นตรงนี้เลยก
ใช่ครับใช่ ครับผ็ม
จะเป็นโถงกว้างนะครับผมแล้วก็เพดานก็จะเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมและในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของร้านทองด้วย
อ่าใช่ครับ
ครับผมตัวนี้ก็คือออกแบบมาตรงตามความต้องการของลูกค้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ครับผมก็คือพอใจเหมือนถ้าเต็ม100คะแนนครับผมให้ประมาณกี่คะแนนได้ครับ
ก็ ให้สัก99แล้วกัน
99นะครับผมก็คือเหลืออีกนิดนึงก็คืออาจจะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้ทางบริษัทนะครับผมได้ปรับปรุงในส่วนของอีก1%ตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะให้ผลงานครั้งต่อๆไปนะครับออกมาเต็ม
ใช่ครับ
100%
ใช่ครับ
นะครับผมแต่ก็ถือว่าลูกค้าก็คือ ถูกใจพอใจกับผลงานที่ออกมานะครับผมเพราะว่างานออกมาก็สวยนะครับผมดูดีเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของอยากจะสอบถามนิดนึงครับว่าถ้ามี
ใช่ ใช่
plan อยากจะสร้างบ้านเพิ่มหรือว่ามีญาตินะครับผมที่สนใจที่จะ สร้างบ้านอยากจะสอบถามนิดนึงครับว่าตอนนี้ก็คือ ทางพี่ตาลนะครับทางคุณตาล จะแนะนำต่อไหมครับผม
แนะนำต่อครับผมแนะนำไปหลายคน
ครับ อ๋อแนะนำไปหลายคนแล้วนะครับผมให้เลือกใช้ศูนย์รับสร้างบ้านไอคอนโฮมดีไซน์ของเรา
ใช่ครับ ใช่ใช่
นะครับผมเพราะว่าผลงานก็คือเหมือนอย่างที่บอกว่าเราสามารถร่วมตัดสินใจได้ตั้งแต่เริ่มต้นจนสร้างเสร็จใช่ไหมครับเพราะว่าเราเริ่มตั้งแต่ออกแบบการเลือกสุขภัณฑ์ต่างๆเลือกไฟอันนี้ลูกค้าก็คือ
ใช่ ใช่ครับผม
ไปเลือกเองใช่ไหมครับผมเพราะว่าเราจะมีทางเจ้าหน้าที่นะครับผมที่มีฝีมือนะครับจะพาลูกค้าไปเลือกสินค้าที่
เลือกเอง ใช่ครับ
ห้างชั้นนำนะครับผมเพื่อให้ลูกค้าสามารถเลือกในส่วนของสุขภัณฑ์ได้ไฟได้
ใช่
แล้วก็เลือกในส่วนของโทนสีหรือว่ากระเบื้องต่างๆครับผม
ครับผม
ครับในส่วนของวันนี้ก็อยากจะให้กล่าวถึงศูนย์รับสร้างบ้านไอคอนโฮมนิดนึงครับผมว่า มีความรู้สึกดีๆยังไงบ้างครับผมแบบอาจจะกับน้องต้นก็ได้ที่มาดูแลงานในส่วนนี้อยู่ครับผม
ก็ โดยรวมแล้วดีมากครับผมแต่ก็ยังมีเล็กๆน้อยๆก็คือพวก
ครับ ครับผม
อ่า อะไรที่ไม่ได้ก็คือบอกแล้วเขาจะมาแก้ให้เรื่อยๆก็คือแก้จนกว่าจะพอใจอะไรประมาณนี้
อ๋อก็คืออันไหนที่แบบ ก็คืออาจจะมีแบบตรงไหนจุดเล็กน้อยก็พอแจ้งปุ๊บ
ใช่ใช่
น้องของเราก็ลงพื้นที่เข้ามาแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขให้กับลูกค้าได้เลยนะครับผมก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ดีส่วนหนึ่งครับผมที่
ใช่ครับใช่ ครับผม
สามารถคุยกันได้ประสานงานได้ง่ายครับผมเพราะว่าการเลือกใช้ศูนย์รับสร้างบ้านนะครับผมที่ มีวิศวกรนะครับควบคุมงานนะครับผมมีสถาปนิกในการออกแบบนะครับผมแล้วก็มีทีมช่างนะครับผมแล้วก็เป็นรูปแบบบริษัทก็คือลูกค้าสามารถติดตามงานหรือว่าจะสอบถามหรือว่าจะ ประสานงานต่างๆก็คือได้ไม่ยากนะครับผมเพราะเราสามารถ
ใช่ครับมีลายกลุ่ม
มีไลน์กรุ๊ปครับผม
ใช่
ลูกค้าก็สามารถตามเรื่องในส่วนของไลน์กรุ๊ปได้เลยนะครับทำให้ในส่วนของการแก้ไขก็คือจะทำให้ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง นะครับผมวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับผมทางศูนย์รับสร้างบ้านไอคอนโฮมดีไซน์ของเรานะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทางลูกค้าด้วยนะครับผมที่ไว้วางใจ
ครับ ครับ นะ ครับขอบคุณครับ
นะครับผมให้เราได้ บริการนะครับสร้างบ้านนะครับผมตั้งแต่เริ่มต้นจนสร้างเสร็จเลยนะครับผมแล้วก็ขอให้กิจการของลูกค้านะครับผมรุ่งเรืองนะครับอยู่บ้านหลังนี้ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับเป็นบ้านที่ขนเงินล้านนะครับผมให้กับลูกค้านะครับขอให้แบบต่อยอดธุรกิจนะครับผมไปในทิศทางที่บวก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 เพิ่มขึ้นนะครับผมวันนี้ก็ทางศูนย์รับสร้างบ้านไอคอนโฮมดีไซน์นะครับผมก็ต้องขอกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ